Hi ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับสนุกนะคะในช่อง SNOOKZAPAJINGKO ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าห่างหายไปนานมากแบบมากจริงๆ ก็คิดถึงทุกคนมากนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่แบบว่าเราเนี่ยจะกลับมาพบเจอกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ซึ่ง ประจวบเหมาะกับแบบรู้สึกว่าห่างหายจากช่องไปนาน แล้วก็เอ๊ะจะทำอะไรดี แล้วปรากฏว่าแบบช่วงนี้ F ของมาหนักมากๆ แล้วก็อาจจะพักก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้นมาเปิดกล่องไปพร้อมกับเพื่อนๆดีกว่า จะได้ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งของส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นร้านประจำ แล้วก็เป็นเครื่องสำอางจากจีน เผื่อใครที่แบบสนใจอะไรเงี้ยอาจจะมา เป็นไอเดียในการไปซื้อของกันได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแบบขออภัยในความหน้าสดเนาะวันนี้แบบ Happy Sunday แบบขอ fresh สบายๆชิลๆกันละกัน นี่ก็คือของนะคะ มีด้วยกัน 2 กล่องนะคะ โอเคจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปดูดีกว่าค่ะว่านุกเนี่ยไป F อะไรกันมาบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่กล่องแรกนะคะ ก็เป็นกล่องเล็กๆน่ารักกระปุกกระปิ๊ก FF แบบกรุบกรีบพอใจอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งของส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ร้านใน Facebook นะคะ เดี๋ยวจะใส่ชื่อร้านไว้ description บอกว่าไป F มาจากร้านไหนนะคะ เป็น 2 ร้าน เป็นร้านประจำนะคะ ที่พี่เขาน่ารักมากๆ มาดูที่ร้านแรกกันก่อนนะคะ หยิบสิ่งไหนได้ก็จะพูดถึงสิ่งนั้นนะคะ อย่างแรกที่หยิบได้ก็เป็นของแถมที่ทางร้านเขาแถมมาให้นะคะ เป็นนี่เลยค่ะ เป็นลิปนะคะของทานาโกะนะ Beauty Lasting Lip Tint นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นเบอร์ 02 นะ เดี๋ยวเราจะ swatch ให้ดูด้วยว่าจะเป็นประมาณไหน มันก็จะเป็นแบบอารมณ์ประมาณตินๆแบบสีชมพูสดใสสดใสนะคะ ก็ น่ารักดีนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นของที่เรา F มานะคะ อย่างแรกก็คือเป็นนี่เลยค่ะ Cappellini Velvet Misty Guise Liquid Eyeshadow อันนี้คือจะบอกว่า อันนี้เป็นอะไรที่แบบดังมากใน TikTok คือมีช่วงหนึ่งที่เราเล่น TikTok ใช่ไหม แล้วแบบตอนนี้โดนปิดกั้นหนักมากก็เลยแบบกลับมาซบอก YouTube นะคะ ก็อันนี้เนี่ยคือเห็นคนรีวิวแล้วก็แบบกระตู้วูใน TikTok แบบหนักมาก เราก็เลยแบบอยากได้ แล้วพอดีว่ามันที่ร้านเขามี2สี แต่เราว่าสีเนี้ยสวยก็เลยสอยมานะคะ เป็นเบอร์ 05 นะ อันเนี้ยแม่ค้าบอกว่าใช้ได้ทั้งตาแก้มปาก แต่เราลองเนื้อแล้วเนื้อเนี่ยเหมาะที่จะมาเป็นครีมบลัชมากๆ เพราะมีความละมุนเนี่ยมันจะเป็นโทนแบบพีชพีชแล้วเนื้อนุ่มมาก พอเกลี่ยเนี่ยคือมันทำเป็นครีมบลัชได้เลย คือแบบดีมากนะคะ เราก็เลยจัดมาแล้วก็ราคาไม่แพง อันเนี้ยซื้อมาราคา 50 บาท 55 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปจากกล่องเล็กนะคะ เป็นอายแชโดว์ของแบรนด์ซีซีนะคะ คือเราเห็นว่ากล่องเป็นผู้หญิงแบบเก๋ดี เราก็เลยแบบลองจัดมาสักหน่อยนะคะ สีที่จัดมาจะเป็นเบอร์ 02 Ocean Peach คือแบบจะบอกว่าน้องเขาแบบน่ารักกระปุกกระปิกมากค่ะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ ข้างหนึ่งมันจะเป็นแบบโทนชมพูชมพู แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบ ไฮไลท์แบบออกแบบครีมครีมนิดนึงนะคะ สีเนี่ยก็มีความแบบ ไม่ได้อะไรมากแบบเหมาะกับการเอามา top ที่ตาอะไรแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูพีชพีชที่แบบสวยดีนะคะ เผื่อวันไหนอยากจะแต่งตาเบาๆ แล้วก็หรืออยากจะ เดินทางไปต่างจังหวัด แล้วก็พก shadow เล็กๆสักอันก็คืออันนี้เหมาะ แล้วก็มีกระจกมาให้ ราคาก็ถูกเช่นกัน อันนี้น่าจะจำไม่ผิดราคาประมาณ 50 กว่าบาท 60 กว่าบาทไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็2อย่างสุดท้ายที่ได้มาจากร้านนี้เป็นน้ำหอมค่ะ คือเราอะเล็งไว้ตั้งแต่รอบแรก แต่เรา F ไม่ทันก็เลยมารอบนี้ แล้วพี่เขาของเข้าพอดีเราก็เลยจัดมานะคะ เป็นน้ำหอมจากจีนแบบของ Only You คือชอบที่แพ็กเกจขวดเขาก็เลย F มาแล้วแบบมันไม่แพงแบบขวดละ 45 บาทนะคะ อันแรกเป็นแพ็กเกจจิ้งหัวใจน่ารักมาก แล้วเวลาไปตั้งที่โต๊ะเครื่องแป้งมันก็จะทำให้โต๊ะเครื่องแป้งเราดูมีอะไรๆขึ้นมาแบบดูน่ารัก กลิ่นแรกเนี่ย มันจะเป็นกลิ่นแบบหอมหวานๆ แล้วก็สาวหวานก็คือแบบชอบ แล้วก็มีความซุกซนขี้เล่นนิดนึงนะคะ เป็นกลิ่นประมาณนั้นนะ แล้วก็ไม่ได้แบบ ดูโตจนเกินไป หรือว่าดูเด็กจนเกินไป แบบเป็นกลางๆ เหมาะแบบสาวอายุ 20 อย่างเราๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบจัดมานะ กลิ่นดีมากๆนะคะ อันนี้ แล้วก็อีกขวดนึงเนี่ยจะเป็น Candy นะคะ คอลเลกชันอันนี้ คือตอนแรก F มาเพราะขวดนะ เนี่ยขวดน่ารักมากเลย ขวดเป็นลูกอมนะ แล้วกลิ่นก็มีความ อันนี้จะเป็นกลิ่นแบบ จะเป็นกลิ่นหอมขนมขนมอ่ะ จะเป็นกลิ่นหอมขนมขนม คือแต่มันไม่ได้หวานแบบขนมจ๋าจนเกินไปนะ แบบเป็นอารมณ์แบบขนมที่มีความแบบ fruity fruity หน่อยๆ คือแบบหอมดีนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ สำหรับร้านแรกก็ได้น้ำหอมมา2ขวดนะ อ๋อ แล้วก็จริงๆนุกมีน้ำหอมแบบพวกน้ำหอมสิงคโปร์ น้ำหอม อาหรับ แล้วก็น้ำหอมแบรนด์ที่แบบใช้ประจำนะคะ ใครก็อยากดูก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะ ต่อไปเป็นอีกกล่องหนึ่งที่แบบกล่องบิ๊กบึ้มใหญ่มาก ก็จะใช้เวลาพูดคลิปนี้จะต้องยาวแน่ๆ แต่ว่าเอาให้จุใจกันไปเลยเนาะ เพราะว่าหายหน้าหายตากันไปนานนะคะ โอเคมาที่อย่างแรกนะคะ เป็นทิชชู่ไวป์นะคะ เอาไว้สำหรับเช็ดเครื่องสำอางนะคะ จะบอกว่าอันนี้คุ้มมากเลย F มาราคา 59 บาท แต่ว่าได้มาถึง 60 แผ่นนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของอะโวคาโด จะบอกว่าตัวนี้อาจจะเช็ดไม่ได้สะอาดมากเหมือน ตัวที่เป็น cleansing ที่เช็ดพวก waterproof ได้ในขนาดนั้น แต่ว่าก็ยังทำความสะอาดได้ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็ใช้แล้วไม่แพ้ราคาดีก็เลยแบบโอเคเหมาะมากๆนะคะ ต่อไปเป็นของที่ทางร้านแถมมาให้อีก1ชิ้น ในกล่องนี้พี่เขาแถมมา2ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกเป็นมาร์คของ RAY นะคะ Facial Mask อันนี้เป็นของที่เขาแถมมานะ ก็เผื่อวันไหนแบบรู้สึกต้องการ fresh ก็จะเอาอันเนี้ยไปมาร์คนะคะ ก็จะแช่เย็นมันจะได้เพิ่มความฟินนะ แล้วก็ของแถมอีกชิ้นหนึ่งจากร้านนี้จะบอกว่าคุ้มมากนะคะ มันมีช่วงนาทีเล่นเกม แล้วก็แบบเราเป็นผู้โชคดีนะคะ ก็เลยได้มานะ เป็น palette นะคะ 28 สีแบบนี้อันใหญ่มาก แล้วแบบได้มาฟรีคือแบบดีใจมากๆที่ได้นะคะ แล้วก็สีส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าให้ซื้อเองก็คงคิดหนักนะ มันเป็นโทนแบบว่า โทนแบบแต่งแฟนซีได้เลย แต่เป็นโทนแบบว่าม่วงๆแบบโทนเย็นโทนชมพูก็คือแบบคุ้มมากๆ อันนี้ได้มาฟรีนะคะ ก็ขอบคุณทางร้านด้วยที่แถมมาให้เราแบบดีใจมาก จะใช้อย่างคุ้มค่านะคะคุณพี่ค่ะ อันนี้คือเลิศมากนะ โอเคต่อไปเป็นของที่เราซื้อมาเองต่อนะคะ นี่มาต่อด้วยอันนี้เลยเป็น palette ที่อยากได้มากและโชคดีมาก เป็นความโชคดีในความโชคร้ายหรือยังไงไม่ทราบ คือรอบแรกที่ทางร้านเอามาเราซื้อไม่ทันตอนนั้นน่ะยังราคาแรงอยู่ประมาณ100กว่าบาท แล้วมารอบนี้พี่เขาได้มาในราคาดีมาก แล้วก็ได้มาในราคา 89 บาท แล้วเราก็ได้มาแล้วเป็นสีที่สวยมากนะคะ อันนี้เป็น AGAG นะ เป็น อายแชโดว์ที่แบบ น่ารักต้องโชว์อะ เป็น อายแชโดว์ที่แบบแพ็กเกจมีถุงมาให้แล้วนี่ดู แพ็กเกจจิ้งกินใจมาก เป็นแบบผีเสื้อนะ แล้วเปิดมาข้างในก็จะเป็นอายแชโดว์แบบนี้ ดูแล้วก็มีกระจกอันนี้เป็นเบอร์01นะ คือแบบดีมากที่เอฟทันเป็นสีที่เราคิดว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยนะ คนแย่งสีนี้กันมาก แล้วก็โชคดีที่ได้มา คือแบบดีมาก แล้วก็ได้มาในราคา 89 บาทค่ะ คือชอบมากจริงๆอันนี้ ต่อไปเป็นสิ่งที่เราจองกับทางร้านเอาไว้นะคะ คือเขามีแค่2 palette แล้วเราก็เอาเลย เพราะว่า โกโกเทลอะ จะบอกว่าราคาในร้านพวกร้าน EVEANDBOY อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมานิดนึง แล้วร้านพี่เขาขายในราคาย่อมเยามากๆ คือรู้สึกจะ palette ละ 130 บาท คือแทบจะถูกที่สุดเลยในแหล่งที่เราหามาแล้วเราอะอยากได้อายแชโดว์ของโกโกเทลนานแล้ว แล้วพอพี่เขาเอามาเราก็แบบจัดเลยจ้ะ 2 สีนะคะ ที่เขามีอยู่นะมาดูที่เบอร์แรกนะ เป็นเบอร์ 602 นะคะ โกโกเทล แล้วคือมีแต่คนบอกว่า อายแชโดว์โกโกเทลเนื้อดีมาก นู่นนี่นั่น เราก็แบบว่าอยากจะได้มานานแล้ว แล้วพี่เขาเอามาก็จัดเลยนะ นี่เป็นเบอร์ 602 นะคะ เปิดมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ คือเนื้อแบบดีอะดูเนื้อแน่นมากๆเลย ไว้เดี๋ยวจะมารีวิวแยกนะ เพราะว่าคืออยากลองเล่นโกโกเทลนานแล้วนะคะสำหรับตัว palette ของโกโกเทลนะ แล้วก็อีก palette หนึ่งเป็นเบอร์ 601 งงนะ <laughs> ก็คือหยิบอะไรได้ก็คือเมาส์อันนั้นจริงๆ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในคือแบบ ข้างในก็จะเป็นแบบลักษณะคล้ายๆกันนะคะ สีก็จะมีความแบบ แน่นน่ะ อันนี้เป็นโทนชมพูนะ ไว้เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะคะ เพราะชอบนะ อันนี้แบบ ชอบมากนะคะ ต่อไปเป็น blush on ของ Sivanna Color นะคะ อันนี้ palette ละ 45 บาทนะ เป็นอะไรที่เห็นแล้วก็แบบ ต้องจัดแหละ เพราะว่าเพื่อความคุ้มค่านะคะ เพราะว่า1 palette เนี่ยได้มา2สี เราก็เลยจัดมา2โทน เป็นโทนชมพู แล้วก็โทนส้มนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูสักนิดนึง มันเป็น duo cheek แบบนี้ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นโทนส้มนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบพลาสติกกั้นแบบดีอะนะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นโทนชมพู นี่โทนชมพู เป็นแบบนี้ คือน่ารักมาก แล้วแบบซีวานาก็เป็นแบรนด์ไทยที่คุณภาพใช้ได้ แล้วก็ราคาไม่แพง เหมาะมากๆกับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่แบบเฮ้ยอยากจะได้เครื่องสำอาง แต่ว่าแบบมี budget จำกัดก็ลองไปดูกันได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างอะน้ำหนักเบามาก มันจะทำให้พกพาได้ง่ายนะคะ ต่อไปเป็นแก๊งจาก VNC คืออลังการงานสร้างมาก หน้าก็มีหน้าเดียว แต่ซื้อ blush on มาเยอะมากก็ งงใจนะคะ อันนี้เป็น blush แล้วก็มีไฮไลท์ เดี๋ยวเราจะมาเปิด blush กันก่อนนะ มาจากมา2สีนะคะ คือ packaging ดีมากอะจะให้ดูเนี่ย เนี่ย packaging คือแบบดีมากอะแล้วเรา F มาในราคาแบบไม่กี่บาทเอง อันนี้เป็นเบอร์01นะคะ นี่ สวยมาก packaging ดี มีกระจกมาให้นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งน่าจะเป็นเบอร์02นะ คือแบบดูดิ นี้เบอร์02ก็สีคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวแยกนะคะ คือแบบ มันดีมาก แล้วก็ต่อไปเป็นไฮไลท์นะคะ จากแบรนด์ VNC เหมือนกัน นี่ อันนี้มีความแบบ Fairy Tale มาก อันนี้เป็นไฮไลท์ที่แบบสวยมาก อันนี้เบอร์01ดูดิ สวยมาก ไว้จะมาแยกแน่นอน แล้วถ้าอันไหนชอบก็อาจจะแบบมีคลิป favorite มาให้ดูกันว่าแบบใช้แล้วชอบนะคะ สุดท้ายแล้วเป็นหมวดลิปนะ ก็จะมีหลายอันด้วยกันนะ อันแรกเป็นลิปกระจกนะคะ นี่จัดมา2แท่ง คือไปเห็นใน IG ของสาวเวียดนามแล้วมันแบบ เฮ้ยสวยอะเราก็เลยจัดมาแท่งละ 65 บาท ซื้อมาเป็นเบอร์1กับเบอร์3นะคะ เดี๋ยวจะ นี่เป็นแพ็กเกจจิ้งข้างในคือแบบสวยมาก เห็นใน IG สาวเวียดนามแล้วแบบว่าสวยแล้วของจริงสวยมาก ข้างในก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะ เดี๋ยวจะสวอตให้ดูอันนี้เบอร์ 01 นี่ สีแน่นมากเป็นเนื้อแบบครีมมี่นุ่มๆนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 01 จะเป็นโทนแดงๆที่แบบขับสีผิวได้ดีมาก แล้วก็อีกแท่งหนึ่งจะเป็นเบอร์ 03 ให้ดูนะ คือแบบดีอะ ดีมากจริงๆ อันนี้เป็นโทนแบบน้ำตาลส้มๆอะ เป็นสายฝอนะ ใครแบบชอบโทนน้ำตาลส้มๆ คือแบบจัดได้เลย ราคาดีมากนะ อันนี้ 65 บาท อุ๊ย อันนี้มี palette ตาอีกอันนึงนะ คิดว่ามีแต่ลิป อันนี้อันละไม่ถึง100นะคะ แล้วก็เนื้อน่าสนใจมากเลย อันนี้เป็นเบอร์ 801 จะเป็นโทนชมพู เป็นคนชอบแต่งตาโทนชมพูนะ นี่เนื้อดีมากๆนะคะ อันนี้อันละ 99 บาทนะ ก็ราคาประมาณนี้ หรืออยู่ที่100กว่าบาท 200 แล้วแต่แหล่งซื้อนะคะ อันเนี้ยแบบเนื้อดีนะ โกโกเทล ต่อไปเป็นแมฟฟิกแท่งชมพูเป็นลิปจุ่มนะคะ คือเขาบอกว่าตัวเนี้ยจะช่วยแบบเนื้อดีมาก เราก็เลยแบบแพ็กเกจจิ้งสีชมพู เราชอบสีชมพูด้วย เราก็เลยแบบว่าจัดมา แล้วเนื้อมันก็ดีจริงๆ อันเนี้ยเป็นโทนนูดชมพู อมน้ำตาลนิดๆ เป็นสีสุภาพ เข้าได้กับทุกสีผิว สวยมากนะคะ อันนี้ก็จัดมาราคาแบบ 60 กว่าบาทเหมือนกันแบบดีมากๆอันเนี้ย ต่อไปเป็น 3 แท่งสุดท้ายเขาจะพูดไปทีเดียวเลยนะคะ อย่างแรกเป็นของเมลินดานะ แท่งนี้นี่ซื้อมา 65 บาทนะคะ คือเราอะเฉยๆกับกลิ่นมาก คือแบบติดตรงกลิ่น กลิ่นแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าสีมันสวยก็เลยแบบโอเค มองข้ามเรื่องนั้นไป แต่กลิ่นแบบ กลิ่นไม่ไหวอะ กลิ่นแบบลิปเหมือนสมัยก่อนมาก นี่อาจจะเป็นโทนพีชพีชสวย แต่เนื้อดีนะคะอันนี้ของเมลินดารุ่นนี้ อันนี้น่าจะมีขายที่ Eve and Boy ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะ ต่อไปเป็นอันนี้เป็นของตูตู คือเขาอะแย่งกันไปนานแล้วเราก็แบบ เอ๊ะ ทำไมเขาแย่งตอนนั้นก็ยังไม่ซื้อสักทีจนแบบเห็นคนเขาแย่งกันก็เลยแบบโอ้เอาก็ได้อะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าเนื้อดีมากแล้วมันเป็นแท่งสุดท้ายพี่เขาก็เลยให้ราคาพิเศษมานะคะ มันเป็นแบบสีแบบดีมาก ดูมันเป็นโทนแบบแดงๆชมพูชมพูทาแล้วดูสดใสเตอร์ข้างในอะสวย ชอบแพ็กเกจแบบไม่ได้กองแกงดูดีมากนะคะ แล้วก็แท่งสุดท้ายเป็นลิปบินของ Maffick ตัวนี้ก็แอบดังอยู่เหมือนกัน นี่เป็นแบบนี้ อันนี้ดังแอบดังใน TikTok เราก็เลยแบบโอเคจัดมาก็ได้ เป็นโทนแบบชมพูน้ำตาลน้ำตาลสวยดีนะคะ ก็เลยแบบจัดมาเลยจ้า ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับการ Unbox แกะพัสดุนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปแนวนี้กันนะ แล้วก็ยังไงนะคะ ถ้ามีการ F หรืออะไรครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นมาเปิดกล่องไปพร้อมกันอีกเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะพยายามกลับมาให้เพื่อนๆได้แบบคุ้นหน้าคุ้นตาหลังจากห่างหายกันไปนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันเนาะแล้วก็ใครนะคะมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย